เรื่องนี้ครับผมจะได้ดูแล้ว เราเป็นไงบ้างเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น เพราะว่าเราเล่นกับเพื่อนๆเรานี่คือในกองนี่คือฮากันมาก ยิ่งอาไทยเมื่อกี้เห็นไหม ฮาจัดๆเลย คือผมอะไปสบตาน้องไม่ค่อยได้
อ่า
บางครั้งเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยพูดอยู่ข้างหลังผมยังฮาเลยอะ
อืม
เออปล่อยมุกกระจุยกระจาย
อืมแต่ว่ากับเรื่องนี้แจมมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อย
กระชั้นค่อนข้างน้อยอ่ะใช้คำว่าน้อยดีกว่า
น้อยมากน้อยมากๆเลยครับ
น้อยมาก
ไม่เคยทำการบ้านไวขนาดนี้ มาก่อนแต่ว่าด้วยแบบมวลในในในคนที่ทำงานด้วยกันนะครับผมว่า support กันดีมาก ๆเลย แล้วก็อย่างพี่ตุ๋ยอย่างเงี้ยพี่ตุ๋ยก็พี่ตุ๋ยก็เก่งเนาะทีมทีมผู้ช่วยต่างๆเงี้ยคือเขาช่วย support กันดีมากอะคือเราถามอะไรเขาก็แบบเต็มที่กันมาก
พี่ตุ๋ยให้กำลังใจ
อย่างตอนที่ ย้อนไปตอนที่เรารู้ตัวรู้อะเนาะว่าจะต้องมาแทนโตโน่อะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกไง ที่ต้องมาเล่นแทนอ่า
ตอนนั้นแหละฮะ เอออย่าเรียกว่าแทนพี่เขาเลยอ่ะผมมันมันมันคือการที่เออพี่เขาขอถอนตัวออก เท่าที่ผมรู้มานะครับ พี่เขาขอขอถอนตัวออก แล้วก็ ตำแหน่งตรงตรงตรงเนี้ยบทเนี้ยมันว่าง แล้วช่วงนั้นผมก็เพิ่งผมก็ถ่ายเรือนจบไปแล้ว on air ไปแล้วแล้วผมก็ว่างพอดีด้วย แล้วก็ผู้ใหญ่เห็นว่า character ของผมอ่ะน่าจะเหมาะสมกับ character ตัวนี้
อืม
ผมเลยได้เข้าเข้าไปเล่น แล้วผมก็ดีใจที่ผมได้เล่นนะ เพราะผมชอบผมอยากเล่นเป็นบทตำรวจ
อ่า
อยู่นานนานแล้ว แล้วก็แฟนคลับเขาก็เชียร์กันแบบว่าอยากเห็นในบทตำรวจแบบนี้บ้างอย่างเงี้ย อืม
แสดงว่าตอนที่ทางผู้ใหญ่ติดต่อไป เราก็ไม่ได้ลังเลที่จะรับใช่ไหมต่อให้รู้ว่าแบบมารับไม้ต่อจากโตโน่อะค่ะ
เออเขาไม่เขาเขาเขาไม่ได้พูดว่าแบบมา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 แทนหรือว่ามาต่อครับเขาบอกเขาบอกแค่ว่าแบบมีเรื่องนี้เข้ามา แล้วผมก็อาชีพผมอ่ะผมเป็นนักแสดงอ่ะผมก็รับทุกบทบาทอยู่แล้ว
อืม
ขอให้มีงาน ขอให้มีงานมีงานผมก็รับอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อหลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจว่าแบบ เอ่อผมผมเข้ามาเสียบแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ครับพี่เขาขอถอนตัวออกตามที่แบบตามประเด็นที่เขานั่นแหละที่เรารู้ๆกัน ใช่แล้วตำแหน่งก็ว่าง พอบทนี้ว่างผมก็ ว่างพอดีผู้ใหญ่เลยเห็นว่า character มันตรงกัน
อ่า
เออเลยให้ผมเข้าไปเล่น
ตอนแรกพี่แจมกดดันไหมเพราะว่า
พอรู้
ผมเหรอครับ
เออเพราะหมายถึง
ผมกดดันเวลาการทำงานมากกว่าพี่เอาจริงๆคือเรามีเวลาอย่างแบบละครเรื่องหนึ่งเงี้ยเราก็ได้เตรียมตัวแบบเป็นเดือนเป็นเดือนๆน่ะ
อืม
แต่พอมาเป็นเรื่องเนี้ย ผมก็ มันก็กดดันกับเรื่องเวลาแล้วก็เอ่อพอไปเจอเพื่อนๆน่ะ มันก็หายนะ มันเคยทำงานมาด้วยกันแล้วครับอาไทยพี่พอยต์ตีพี่เหน่งยังไม่เคย
อืม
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 อย่างอิงฟ้าอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เคยแต่ว่าคนอื่นๆน่ะเขาก็ช่วยๆกัน ด้วยความเราเรารู้จักกันอยู่แล้วแหละเดินเดินผ่านกันก็เห็นกันเงี้ย
แปลว่าพอบทบาทนี้มันทำมันท้าทายมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำ
เราจะเล่น
ทั้งที่
ผมว่ามันท้าทายด้วยด้วย character ของตัวนี้ที่เป็นแนวแนวกวนๆเลยอ่ะกวนโอ้ยเลยอ่ะที่เป็นตำรวจด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยอ่ะ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่า มันเอ่อของบทบทบทของเรื่องเนี้ยสนุก
อืม
ตอนที่อ่านนะตอนที่ผมเตรียมตัวตอนแรกอะผมก็นั่งอ่านบทอยู่แบบเออสนุกมากเลย มันเหมือนกับว่าคนดูกับตัวละครจะรู้ไปพร้อมๆกันในเรื่อง
อืม
เออผมชมบ่อยมากว่าบทเรื่องนี้ดีดีมาก
คือสำหรับ
เรารู้ feedback พอเรามามารับเล่นนะคะเราเช็ค
ๆครับ
feedback ย้อนหลังนะเพราะคนจับตามองเหมือนกันว่าใครจะมาเล่นบทนี้แทนหน้าอะไรแบบเนี้ย
feedback อ๋อจริงๆตอนนั้นผมไม่มีเวลาพี่ผมทำงานอย่างเดียวเลยเพราะว่าเข้าไปปุ๊บก็ต้องถ่าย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 
อืม
แล้วผมก็มีงานอย่างอื่นที่ต้องทำอีกทั้งดูบ้านด้วยอย่างเงี้ยครับก็มีแวะเข้าไปดูบ้างแหละแวะแวะเข้าไปดูบ้างแต่ก็ไม่ได้อ่านแบบอะไรขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็จะดูเป็นแฮชแท็กตัวเอง แจมรชตะแต่ตอนแรกๆคนก็ยังไม่รู้
อืม
ผมก็บอกว่าอ๋อผมตัดผมสั้นไปเพราะว่าผมแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ร้อนด้วยแหละก่อนก่อนที่ผมจะได้บทนี้ผมบอกก่อนนะผมตัดสั้นแล้วรอบ
อ่า อ่
อ่าอ่าอ่า
นึง
า
แล้วพอรู้ว่าจะได้เล่นเรื่องนี้ผมก็เลยตัดสั้นเข้า
อืม
ขึ้นไปอีก เฉย
เพราะว่ากลายเป็นว่าคนก็จับตามองเหมือนกัน
ๆครับ
เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คนแบบรอดูว่าแบบเออใครมาแทนแล้วจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ผมว่าด้วยตัวเรื่องด้วยครับมันน่าสนใจฆาตกรรมจำไม่ได้อย่างเงี้ยคืออะไรฆาตกรรมจำไม่ได้อะไรจำไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วอิงฟ้าก็เล่นแล้วมีพระเอกอยู่ตั้งหลายคนก่อนหน้านี้ก็มีพี่เอ่อมีตีมีพี่เหน่งมีพี่พลอยเนาะเขาก็คงอยากสนใจตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละแล้วยิ่งมีอ่าผมเข้าไปเล่นในบทนั้นด้วยอย่างเงี้ยก็คงแบบ
อืม
อยากเห็นเคมีที่มันจะมาเจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงละมั้ง
อืม
คนให้กำลังใจเยอะไหมคะพอรู้ว่าพอเขาเปิดตัวว่าเป็นเราอะไรเงี้ย
เป็นเรา
อ๋อมีมีครับมีเรนเจอร์
ได้ไปอ่านเออได้ไปได้ไปอ่านไหมว่าแฟนๆว่ายังไงบ้าง
มีมีครับเขาก็ดีใจที่แบบเออเราได้มีผลงานผลงานที่ได้เล่นกับนักแสดง เก่งๆเนาะอย่างอิงฟ้าเขาก็โอ้โหดังระดับแบบ
อืม
อินเตอร์อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสเล่นเขาจริงๆผมก็ดีใจแหละแล้วก็เห็น คนอื่นเขาก็ดีใจเหมือนกันกับเราที่เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆที่เขาเก่งๆกันนะ
อืมแล้ว
เรื่องเปรียบเทียบล่ะพอคนก็แบบอ่ะ
อืม
โตโน่จะเป็นแบบนี้แจมจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะ
ทำใจกับเรื่องนี้ไว้ไหม
ผมไม่เจอผมไม่เจอ อะไรแบบที่แบบเป็นข้อความแบบนั้นเลย ตัวผมนะคนอื่นอาจจะเจอแต่ว่าผมก็เลือกที่จะ
รับ
ผมก็รับได้หมดนะจริงๆผมไม่ได้แบบมันสนใจว่าแบบใครจะเปรียบเทียบหรือว่าอะไรเพราะว่าผมเป็นนักแสดงผมได้บทนี้มา ผมก็เล่นในสิ่งที่ผมตีความออกไป ผมไม่ได้ไม่อ่ะผม ผมกับพี่เขา character คนละแบบ เป็นคนละแบบกันแต่ว่าอ่าพื้นฐานอาจจะเป็นคนอีสานเหมือนกันแต่ว่าพอมาทำงานจริงๆผมก็ตีความของผมอีกแบบนึง
อืม
ใช่
อืม
ก็คือไม่ได้ไม่ได้กดดันตรงนี้ที่ว่า
อ่ะ ใช่ไม่มีเรื่องเครียดใช่
ไม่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 เลย
อืม
ไหมกับการมาเล่นเรื่องนี้
อะไรนะครับ
ไม่ได้ทำให้เราเครียดหรือแบบมีความรู้สึกแบบ
ไม่ไม่ไม่ ไม่มีไม่มีครับไม่มีเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบทำการบ้านกลัวจะทำไม่ทันแค่นั้นเอง
อืม
อืม
ซึ่งทำทัน
ซึ่งทำทัน
ทันทันทันครับโอ้โหผมนั่งอ่านแบบขอบทมารีบรีบอ่านนั่งทำการบ้านเต็มที่ถามพี่ตุ๋ยถาม
อืมอืม
อ่า
แบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยถามถามหมดเลยอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราแบบตามเพื่อนทัน
อ่าแล้วเราเป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เราแบบ มีอะไรที่มันยากสำหรับแจมที่โอ้โหหินว่ะ
เรื่องนี้แหละครับที่ยากหรอ ผมยังไม่เคยเล่นซีรีส์ที่เป็นแบบซีรีส์ที่แบบอยู่ในโปรเจกต์วันดี โปรเจกต์วันดีเขาจะแบบเราเราเห็นว่าแต่ละเรื่องเขาจะ real มากเลยเนาะ
อ่า
เขาจะ real กันมากๆแล้วยิ่งเป็นเรื่องนี้คือเป็น modern ที่แบบ มันมันมัน real มากเราเล่นตามสถานการณ์ไปเลยแล้วเราก็เติมเติมเติมนั่นไปผมว่ามันท้าทายดี อย่างบทบาทที่ผมได้แต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบ เอ่อพีเรียดอ่ะส่วนใหญ่คนจะเห็นผมในพีเรียดกันกันกันซะมาก พอมาเป็นเรื่องนี้ที่เป็น modern มากๆเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราอีกอีกแบบหนึ่งครับ
อืม
mindset ตัวละครอีกแบบหนึ่งนะ
เคมีกับอิงฟ้าเป็นไง
เป็นยังไงบ้าง
เคมีแหละครับดีนะ
อ่า
แต่ว่าผมว่าให้คนดูตัดสินดีกว่าผมพูดเองไม่ได้ไงแต่ผมว่าดีผมว่าดี
เห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นแฟนๆ feedback กับอิงฟ้าหรือยัง
เห็นจน
อ๋อเห็นครับมีรูปที่แบบ เอ่ออิงฟ้าอัพ story ลงตอนนั้นตอนตอนสักพักหนึ่งแล้ว
อ่า อืม
ก็เห็นมีทั้งสองด้อมเลยนะทั้งด้อมอิงฟ้าทั้งด้อมผมก็เอาไปลงกันเขาก็แบบเออดีใจที่ได้เล่นด้วยกันอย่างเงี้ย
อ่ะอย่าบอกอะไรแฟนๆค่ะเพราะเขาก็ รอผลงานเออรอลุ้นผลงานเรื่องนี้ของคุณ
รอเรื่องนี้เนาะอืมรอลุ้น
ครับก็สนุกแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่ๆเพราะว่าผมเล่นเองผมยังสนุกเลยนะครับผมว่า คนดูก็น่าจะสนุกไปด้วยแล้วก็มา สืบคดีไปพร้อมๆกันกับผู้หมวดนะฮะ
อ่า
ใครแล้วสรุปใครตายใครฆ่า
บอกได้ไหม
โอ้โหพี่ผมจำไม่ได้ว่ะ
อ่านี่ไงฆาตกรรมฆาตกรรมจำไม่ได้ฆาตกรรมจำไม่ได้
ทุกคนก็จะตอบอย่างนี้กันหมดอะ
เอ
อ่าโอเค
อนี่คือเตรียมไว้เหรอ โอเคค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะพี่แจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ